สวัสดีครับ สำเร็จแล้วครับ เอาข้อต่อออก คิดค้นได้ใหม่นะครับ วิธีที่สี่แล้วกันเนาะ เป็นเอาไดร์เป่าผมเลยนะครับ ไดร์เป่าผมนะ หลังจากที่ดูคลิปหลายๆคลิปนะครับ ดูมานานเลย อันนี้เป็นการจุดจากน้ำยาประสานนะครับ ก็ไม่สวยนะครับ ข้อต่อเปื้อน ข้อต่อถูกทำลายนะครับ แต่ถ้าตกแต่งก็โอเคนะ ส่วนตรงนี้ยังเอาออกไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเล็กแน่นมาก ตรงนี้ยังไม่ได้ลองนะครับ เดี๋ยวจะลองต่อจากนี้เลยนะ เดี๋ยวจะลองต่อจากนี้เลยนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้นั่งทำไปนะครับ เปิดไดร์เป่าผมประมาณ แปดนาทีนะครับ แปดนาทีนะครับ วางไว้อย่างนี้เลย นี่ฮะ วางติดอย่างนี้เลยนะครับ อยู่ดีๆก็ฟึบหลุดมาเลยครับ เนี่ยนะ ดึงนะครับ ใช้ครีมดึงนะ หมุนเหมือนทั่วไปนะครับ แต่ที่สิ่งที่ได้นะครับคือมันเบี้ยวเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ไดร์เป่าผมนะครับ ตกแต่งนะครับ เปิดเพื่อตกแต่งนะครับ เพราะว่าตอนแรกอ่ะ ไอ้นี่ก็เบี้ยว ตอนแรกนะครับ ท่อนี้เบี้ยวเลย เบี้ยว แล้วพอเปิดไปก็ตกแต่งได้เลยนะครับ การที่มันออกเร็วผมก็ไม่มั่นใจนะว่าเราทาแย่มากนะครับ ตอนนั้นบอกเลยว่าทาได้แย่มากนะ น้ำยาประสานนะครับ คราวนี้เรามาตกแต่งนะครับ ดูว่ามันเบี้ยวอยู่นะ มันเบี้ยวอยู่นะครับ เดี๋ยวลองตกแต่ง การที่เอาผ้ามาเพราะว่ามันจะร้อนไปถึงพื้น อ่า เบอร์สามนะครับ นะ ผมจะตกแต่งด้วย ด้วยแรงของลมร้อนของไดร์นี่นะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องลมร้อนนะครับ ตอนแรกว่า โอ้ เราต้องไปหาซื้อเครื่องลมร้อนนะครับ เดี๋ยวผมวางดีๆก่อน เมื่อสักครู่ผมเอาครีมวางปลายไว้นะครับ นี่ฮะ เปิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เรากำลังจะแต่งนะ เราจะใช้วิธีแต่งด้วยการเป่าลมร้อนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวจะลองใช้อันนี้นะครับ ปากตายนะ เสียบเข้าไปแล้วหมุนนะครับ วิธีนี้นะครับ น่าจะเป็นวิธีที่สามนั่นแหละ แต่ไม่ได้ใช้เครื่องเป่าลมร้อนนะครับ ใช้ดาวเป่า ดาว ดาวเป่าผมนะครับ ไดร์เป่าผมของสาวๆนะครับ พรุ่งนี้แหละ ผมจะได้ทำจริงแล้ว เอาออกแบบสวยๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องกระแทกปูนนะ หน้างานเลย เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ พรุ่งนี้ เดี๋ยวดูนะว่าการที่เราเป่าไปประมาณ สามนาที สองนาทีนี่เป็นยังไงนะ เป็นอย่างนี้นะครับ ยังไม่สวย โอ้โห ร้อน ร้อนเลยครับ เสร็จเรียบร้อยเราจะเอาไดร์เป่าผมแต่งไอ้ไม่ใช่ ครีม ไม่ใช่ครีมดิโอ้ ปากตายแต่งนะครับ ปากตายเบอร์อะไรเนี่ย เดี๋ยวต้องลองเอาน้ำโค้กใส่บ้างเบอร์ยี่สิบนะครับ ให้มันกัดสนิมเนาะ นี่ เดี๋ยวดูนะครับ ก็อาจจะเปลืองไฟพอสมควรไหมพันวัตต์อะ ตัวนี้พันวัตต์ เนี่ยฮะมันบอกเลยว่าพันวัตต์ National นะ ตอนนั้นแบะเลยครับ พอออกมาตอนแรกอะแบะเลย นะ อันนี้คือด้านที่อยู่ด้านในนะครับ อืม แรงผมก็ไม่ไม่ค่อยเยอะหรอกสู้ช่างจริงๆเขาไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นปาก อ่าครีมปากจิ้งจกจะดีกว่านี้นะครับอันนี้ผมเอาไว้แคะ นะ อันนี้ก็น่าจะโอเคนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เกือบละเกือบตรงละนะครับเกือบตรงละเดี๋ยวอีกนิดนึง เราเปลี่ยนด้านบ้างดีกว่าลอง ลองมาด้านนี้โห ลมมันแรงนะ หงายขึ้นนิดนึง นี่ โหร้อนละ ผมจะบอกว่าร้อนมาก นะครับ ก็เดี๋ยวใช้ ปากตาย หมุนควงเลยนะครับ น่าจะทำให้ท่อสูญเสียไปด้านหน้าสัมผัสเล็กน้อยนะครับ ดูเนาะ ผมจะวางกล้องยังไงอะ วางตรงไหนดี วางตรงนี้ก็กลัว เดี๋ยวนะ เราไม่ได้เตรียมอ่ะแบบทำอยู่ดีๆก็ฟืบเลยแบบทดลองแบบนานมาก ได้ไหมอ่ะ เรื่องแตกก็เนาะ เอาโอเคลองปิด ปิดนะครับ นี้ผมจะเอาเนี่ย ปากตายนะครับหมุน หมุน โอ้ย <laughs> แตกแล้วเนี่ย ขออภัยครับ นี่ปัญหาคือไม่ยอม โอ้ร้อน กดนะ แต่งด้วยมือก็ได้ครับ ผมดัดท่อด้วยวิธีนี้เลยครับ เอาท่อหนึ่งนิ้วที่มันเหลือเศษๆนะครับดัด ก็คือเสียบเข้าไปเลย นะเสียบเข้าไปในท่อที่อ่อนๆอยู่นะครับแล้วก็เอาไว้จนมันแห้งเลย จนไม่ใช่แห้งสิ จนมันเย็นนะครับ จนมันคลายความร้อนออกนะครับ ก็ถือว่าสำเร็จนะ ถือว่าสำเร็จเลยท่อที่ได้ออกมาถือว่าดีเลยนะครับ เดี๋ยวตกแต่งด้วย กระดาษทรายนิดนึงนะครับ ก็สำเร็จแล้วนะครับ แค่นี้เองครับ นี่คือไดร์เป่าผมนะครับ ไดร์เป่าลมร้อนนี่แหละ ไดร์เป่าผมพันวัตต์เอง ถ้าใครได้มากกว่าพันวัตต์น่าจะดีนะครับ แต่ไดร์เป่าผมมีมากกว่านี้ไหมผมก็ไม่รู้นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ นี่คือการทดลองนะครับ เดี๋ยวผมจะลุยหน้างาน ไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์นี่นะครับ ครับ สวัสดีครับ